ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของ factor ที่ยังคง ต้องตามดูกันต่อก็คือในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจในแต่ละภูมิภาคนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของสหรัฐเองแล้วก็ยุโรป โดยถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังคงได้รับแรงกดดันจาก ความกังวลในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันจาก ภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในแต่ละภูมิภาคที่ยัง ไม่ค่อยชัดนัก แล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มอุปทานน้ำมันที่ มีโอกาสจะปรับเพิ่มขึ้น โดยในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยก็ร่วงลงไปยังระดับต่ำสุดในรอบ 5 เดือนใกล้ๆระดับ 105 เหรียญต่อบาร์เรล ทั้งนี้ถ้าดูในเรื่องของ แนวโน้มอุปทานน้ำมันที่เป็นประเด็นเข้ามาก็คือข่าวว่าลิเบียซึ่ง มีแนวโน้มจะกลับมาส่งออกน้ำมันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าหลังจากที่มีการปิดทำการสถานีน้ำมันปลายทาง 3 แห่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในส่วนของ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็คงยังต้องติดตามดูกันต่อหลังจากที่ ล่าสุดเนี่ยรายงานตัวเลขการส่งออกน้ำมันในวันที่ 3 พฤศจิกายนอยู่ที่ระดับ 250,000 บาร์เรลต่อวัน ซึ่งอยู่ในระดับต่ำค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับในช่วงของการส่งออกน้ำมันในช่วง ครึ่งแรกของปีที่อยู่ที่ระดับประมาณมากกว่า 1 ล้านบาร์เรล ในส่วนของ ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่มีการรายงานออกมาล่าสุดจาก API ตัวเลขสต็อกน้ำมันประจำสัปดาห์เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 870,000 บาร์เรล แต่ว่าในส่วนของตัวเลขที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการรายงานจาก EIA ใน สัปดาห์นี้เนี่ยคาดว่าจะพุ่งขึ้นราว 1.5 ถึง 1.8 ล้านบาร์เรล ทำให้มองว่าความต้องการที่จะนำเข้าน้ำมันของ สหรัฐเนี่ยน่าจะปรับตัวลดลง ขณะที่ในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจที่สะท้อนภาพในเรื่องของแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันใน ภูมิภาค สหรัฐเองแล้วก็ในส่วนของยุโรปเนี่ยยังคงต้องติดตามดูในส่วนของตัวเลขยอดค้าปลีกแล้วก็ตัวเลขภาคการบริการที่จะมีการรายงานออกมาในวันนี้ ส่วนในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ที่จะมีการรายงานออกมาในวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเห็นการชะลอตัวลงจากไตรมาสก่อนที่ขยายตัวที่ระดับ 2.5% ส่วนข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐเนี่ยก็เป็นอีก ข้อมูลหนึ่งที่นักลงทุนกำลังจับตาอย่างใกล้ชิด ดังนั้นเนี่ยยังมีโอกาสค่อนข้างมากที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยจะ ปรับตัวลดลงต่อ โดยมองวันนี้เนี่ยแนวโน้มน่าจะผันผวนอยู่ในกรอบ ทางลงที่ระดับ 105 ถึง 106.5 เหรียญต่อบาร์เรล แต่ถ้าหลุดระดับ 105 เหรียญลงมาเนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะไหลลงต่อไปที่ระดับ 103 เหรียญ ขณะที่ค่าเงินบาทเองเนี่ยแม้ว่าจะอ่อนค่าลงมาแตะระดับ 31.30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้านี้ แต่มองว่าไม่น่าจะช่วยประคอง BRX 13 ได้มากนัก ยังมีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ 3,300 บาท ทั้งนี้ก็มองแนวรับถัดไปที่ระดับ 3,250 บาท แนะนำให้เปิดสถานะ short BRX 13 ในจังหวะที่ดีดตัวขึ้นมาของราคาแต่ไม่ทะลุระดับ 3,350 บาท ส่วน Set 50 Index Future เนี่ยวันนี้มองแนวโน้มน่าจะเห็นการดีดตัวขึ้นต่อได้ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด มองแถวๆระดับ 970 จุดยังไม่น่าจะผ่านขึ้นไปได้ แม้ว่า มีกระแสในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองเรื่องของวิปวุฒิสภาที่มีการหารือกันเกี่ยวกับร่างพรบนิรโทษกรรม ก็ มีแนวโน้มจะไม่รับร่างดังกล่าวในการประชุมวาระแรกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ ในระหว่างทางเองยังดูมีความไม่แน่นอน แล้วก็ในส่วนของ กลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาคัดค้านในเรื่องของพรบนิรโทษกรรมเองเนี่ยก็ ยังเห็นการชุมนุม เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มองว่ายังน่าจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของการฟื้นตัวขึ้นต่อในวันนี้ ขณะที่ปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ยังมีหลายๆประเด็นที่ยังต้องติดตามอยู่ด้วย ฉะนั้นเนี่ยจึงมองว่า แรงซื้อที่มีกลับเข้ามาจากนักลงทุนสถาบันเนี่ยอาจจะช่วยประคองดาวไซด์ได้บ้างหลังจากที่เมื่อวานนักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามาซื้อในฝั่งของหุ้นประมาณ 1,700 กว่าล้าน แล้วก็ในฝั่งของ Set 50 Index Future เนี่ยกลับมาซื้อประมาณ 1,300 กว่าสัญญา แต่ว่ายังมีแรงขายของนักลงทุนต่างชาติในช่วงนี้เนี่ยเป็นแรงกดดันอยู่ ฉะนั้นจึงแนะนำว่าสถานะ short S50Z13 ที่เปิดเอาไว้เดิมเนี่ยอาจจะยังถือต่อได้ แล้วก็สถานะใหม่เข้าไปเปิด short เพิ่มได้ที่ระดับ 965 จุด อย่างไรก็ตามให้วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 970 จุด ส่วน Gold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะเห็นการแกว่งตัวผันผวนอิงทางอ่อนตัวลงตาม ราคาทองคำ spot ก็ยังมีแนวโน้มที่จะลงไปทดสอบระดับ 1,300 เหรียญ หลังจากที่ดูเหมือนว่าจะยังคงแกว่งตัว ขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ยังอิงในทางอ่อนตัวค่อนข้างมากกว่าการ ดีดกลับขึ้นมาระหว่างวัน ทั้งนี้เนี่ยมองว่าแรงกดดันจากดัชนีดอลลาร์สหรัฐเองที่ ดีดตัวขึ้นรับคาดการณ์ในเรื่องของ ECB มีแนวโน้มจะผ่อนคลายทางการเงินต่อไป ก็ดูแล้วน่าจะยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำอยู่ ขณะที่ล่าสุดเนี่ยในส่วนของ EU มีการปรับลดประมาณการเติบโตทางเศรษฐกิจของยูโรโซนในปี 2014 ลงเล็กน้อยสู่ระดับ 1.1% จากประมาณการครั้งก่อนที่มองไว้ที่ระดับ 1.2% ยังคงต้องจับตาดูในส่วนของตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐในวันศุกร์นี้ แนะนำว่าสถานะ short GFZ13 เนี่ยยังให้คงสถานะต่อไปได้โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้เหนือระดับ 19,650 ยังมองมีโอกาสที่จะลงทดสอบแนวรับที่ระดับ 19,460 บาทในวันนี้ ส่วน USD Future วันนี้มองแนวโน้มยังน่าจะแกว่งตัวในทางบวกได้ต่อดู ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยน่าจะยังคงเป็นประเด็นที่ กดดันในส่วนของค่าเงินบาทให้อยู่ในแนวโน้มของการอ่อนค่าลงในช่วงนี้ ขณะที่ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยก็มีการขาย ในตลาดบอนด์อีก 1.5 พันล้านบาทเมื่อวานนี้ ฉะนั้นจึงมองว่าในส่วนของสถานะรอง USDX13 ยังสามารถถือสถานะต่อได้ มองแนวต้านที่ระดับ 31.42 แล้วก็ 31.50 บาท ให้วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 31.30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ